สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องจำนวนเฉพาะกันนะคะ อยากรู้ไหมจำนวนเฉพาะหมายถึงอะไรจำนวนเฉพาะก็หมายถึงจำนวนที่มีตัวประกอบเพียงสองตัว คือหนึ่งกับตัวมันเองนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยยกตัวอย่างจำนวนเฉพาะคนละหนึ่งจำนวน เด็กชายสี่ สามครับครูสามครับครู เด็กชายสาม เจ็ดครับครู เด็กชายสอง สองครับครู เด็กชายหนึ่งอืม ห้าครับครู โอเค เก่งมากเลยนะคะนักเรียน อ่าจำนวนที่น้องยกตัวอย่างมาเนี่ยนะคะ เป็นจำนวนเฉพาะหมดเลย เก่งมาก เก่งมากเลยนะคะ มีใครจะตอบครูได้ไหมคะ ว่าจำนวนเฉพาะเนี่ย หมายถึงจำนวนหมายถึงอะไรนะคะ มีใครจะตอบได้ไหม โยโยโย หมายถึงจำนวนเฉพาะหมายถึงจำนวนที่มี ตัวประกอบเพียงสองตัว ครับครูก็คือมีหนึ่งกับตัวมันเองครับครู